วันนี้เราก็พามาชมพืชผักสวนครัวนะครับ ปลูกในกล่องโฟมนะครับนี่ ปลูกในกระถาง ผักชี ใบกะเพราต้นหอม มีหลายอย่าง พืชผักสวนครัวปลูกไว้นี่ ฟักทอง แล้วก็ขอบคุณนะครับ ชาว YouTube นะครับ ที่ติดตามชมคลิปบ่าวเศก อิสานมักม่วน ปลูกง่ายๆนะครับ นี่กระถาง ผักบุ้งก็ปลูกได้ ที่ใช้เปลือกไข่เนี่ยครับทำปุ๋ย นี่เปลือกไข่ที่เราไม่ได้ใช้เรามาใส่ในในนี้ ทำปุ๋ย ต้นหอม ใบกะเพราก็มีนะครับ แมงลัก โหระพา ผักบุ้ง ตะไคร้ พืชผักของครัว ค่อยเจอกันใหม่นะครับ